สวัสดีครับจากเพจ Rigger วันนี้เราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากกิจกรรมเพียงแก้โจทย์เลขคณิตศาสตร์ง่ายๆให้ถูกต้อง ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อตกปลาไปเลยทันทีหนึ่งรางวัลนะครับ และคำตอบที่ถูกต้องของกิจกรรมนี้ก็คือ สามสิบ ครับ พร้อมกันแล้วก็มาร่วมลุ้นรายชื่อผู้โชคดีกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้รายชื่อผู้โชคดีออกมาแล้ว คือคุณยูยะเจริญกิจภักดีนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก่อนอื่นแล้วขอตรวจว่าทำตามกติกาครบถ้วนหรือไม่ ไหนนะคุณยูยะ อ่า อยู่นี่เจอแล้ว อ่า ตอบถูกนะครับ แล้วก็ทำถูกต้องตามกติกา มีการกดถูกใจเพจ แล้วก็มีการแชร์อย่างเรียบร้อย ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ โอ้โห อยู่ในช่วงเวลากิจกรรมด้วยนะครับ ท่านใดที่พลาดของรางวัลรอบนี้ไปอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ Rigger เรามีกิจกรรมทุกเดือนนะฮะ เพื่อไม่พลาดครับ เพียงกดถูกใจและกดติดตามเพจ Rigger ไว้เพียงเท่านี้ก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลแล้วครับ วันนี้ Rigger ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ